สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านสวนนะคะ หลังนี้ทำไปแล้วกว่า 90% นะคะ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 2 ระเบียงรับลมนะคะ อยู่บนพื้นที่ 1 งาน 64 ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ถนนคอนกรีตนะคะ ตามในรูปเลยนะคะ ราคาเพียง 699,000 บาทค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีๆนะคะ จะซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัยเองก็ได้ หรือจะเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ อยู่กับธรรมชาติค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ อยู่ที่หมู่ 6 ตำบลสัมฤทธิ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่แอดมินได้บอกว่าทำไปแล้วกว่า 90% นะคะ ตอนนี้ยังเหลือติดหน้าต่างกับตีฝ้าเพดาน ฝ้าเพดานมีโครงให้แล้วนะคะ เหลือเข้าไปติดได้เลยค่ะ สนใจนะคะ ดูพิกัดของแปลงใต้คลิปได้นะคะ มีเบอร์ผู้ขายและก็รายละเอียดของที่ดินด้วยนะคะ สนใจยังไงเข้าไปรับชมใต้คลิปกันก่อนนะคะ ถ้าถูกใจท่านสามารถที่จะติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ นัดชมแปลงจริงกันได้นะคะ อย่าลืมนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกและความรวดเร็วค่ะ สำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ